สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อ แต่กามื้อนี้อัดคลิปไว้เนาะแต่มื้อวานนี้ บ่ได้สบายดีบ่ได้สวัสดีก็เลยมาสวัสดีใน คลิปใหม่มื้อใหม่ กะ ให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปเลยเนาะ ไป
จะเด้อ <laughs> วาดคอนั่นเด้อ
เออ มาดีปีใหม่ยาย
หวัดดีหวัดดี
จ้า
อืม มาเอา
ข้ามมาผิดตัว สิข้ามไปได้บอกโควิด
มาเอาทานจะโล
เอาไอ้ยี่บอกกล้าหายยี่บอกคือบอกคือแท้
หมายว่าเบิ่งน้ำกันนี่นะ
เออโควิดแล้วหูละโควิดเศร้าหูละ อยู่บ้านนะว่าอยู่สมุทรสาคร พระเจ้าลังมาบ้านมาสั่น
ว่า อาเครื่องบันไดโควิดสิเศร้าเนาะจะแม่นสอ
มา รอบสองมาแห้งหนักก็รอบแรกเพราะว่ามันนั่นมันหนาว
อืม อืม
แพร่หลายดี
อืม
หนาว
เนาะ
อืมเย็น
โด
มื้อละเป็นเท่าไหร่พู้น
เกือบสองร้อยปลายเลยดิตายหัน
อ่า
อยู่อะ
จั่งใด
สมุทรสาครกับระยองหันรวมกันระยองกับไก่
เกียมเบิดแล้วบ่อันนั้น
อืม
ซุ่มเขาเจ้าลังมาบ้านหันว่าสัตว์นึงเด้
<laughs>
ผู้ใด
อ่า
ว่าเดินก็เดินบ่คืนได้คันนั้น
ก็มาปีใหม่ผู้ใดก็ย้านเนาะ
แม่น
รถส่วนตัวเขาเจ้าลังมาว่าสัตว์นึงเป็นไม่ยังเป็นไม่ยังอยู่บ้านก็ได้ตะพื้นตะพื้น
ไปกัน
ผู้ใดก็หนีตายเนาะย้านเนาะปีใหม่เขาเจ้าก็ลังขึ้นมา
อ่า
เอาสาวไปนำบ่
บ้าน
อ่า
อยู่บ้าน
ถูกแล้วอยู่พู้นหาเขากักบ่ให้ไปหาอิหยังหั้นจักสิกินอิหยังจักสิอิหยังเนาะ
สาวแถวนั้นบ่มีบ่
แต่ แต่จังหวัดนครพนมมันทันได้มีว่าว่าตายนี่เขาก็เลย
บ่
พังเบิ่ง
จัดงานอิหยังงานแต่งงาน
ยังพังเบิ่งอยู่นี่เขาว่าเขาสิเฮ็ด
เข้าเข้าดาวเขาก็เข้ากันอยู่นี่กินกัน
คัน พวกไอ้ดอนบ่ได้เฮ็ดหมูก็สิไป
บ่ โอ้ยังจัดได้อยู่เนาะ
เออ จังหวัดอื่นจังหวัดอื่นนี่เขางดหลายเลยเด้จังหวัดนครพนมเขาบ่ได้งดเด้เพราะว่ามัน
อืม
เขาจะว่าสิเฮ็ดหมู
ติดศูนย์บ่มีเชื้อนี่ซะ
ฆ่าหมู
อ๋อ
อืมเขาเจ้าก็
ยังไคแหน่
หั่นหมูหยัง
จัดได้ อื่นนี่ก็งานแต่งอยู่ไป อยู่นี่ก็งาน ศพงานอะไร
อืม
สัตว์ ซึ่งวัยรุ่นกินกันมาสัตว์นึงแหละก็บ่ได้มีมาบอกว่าหยังเดะล่ะ
คันไปนี่ก็มีแต่พวกพวกใดว่ากินกับเราอยู่
บ่
มันบ่มีนะ แค่ว่าเราระวังคือ
อืม
พวกซุมอันมาตั้งแต่สมุทรสาครก็หลายอยู่เขาเจ้าก็อยู่เรือนไผเรือนมัน
อืม
แบบหมู่กองเข้าแบบนั้นเลยบ่บ่บ่ได้เอา
มัน มาหลายคน
หมู่ผู้สาวผู้สาว
อยู่บ้านบ่มีบ่
จักบ่มีดอกอยู่บ้านนี่ก็บ่กับเพิ่นก็ประกาศอยู่ดอกทางอันนั้นให้ระมัดระวัง แต่บ่ทันได้
ก็ระมัดระวัง
รู้จักว่าผู้ใด
ไปทางใดก็ต้อง
มีผู้ใดเป็น
บ่ขาดผ้าปิดปากแหละ
อืม
แต่ผ้าปิดปากป้องกันไว้หั้นแหละบ่เห็นมันบ่เห็น
อืม
เด้เนาะแต่มันมาจั่งใดก็ย้านก็ย้าน
จักมาจั่งใด
เอ้า
ไว้ท่า
เออก็บ่รู้
แม่ สบายดี
ฮะ
<chuckles>
ผู้ใด
คุยกับแม่ย่าสิถ่ายลง YouTube นี่
อ๋อ ยามาแต่ขายของ
เจ้าเฮ็ดแล้วเบิดบ่
แม่ย่ามาแต่ขายของพี่น้อง
ตอนได้เปลี่ยน มาแต่ขายลูก เออ
อันน่ะ
บ่
ไปซื้ออยู่บ่เค้ก
คือบ่เห็นถ่ายลงของลงเฟซนี่ถ่ายอยู่
เฮ้ย ว่าหยังวะนี่มันเสียเงินเสียคำหยัง
<laughs> ซื้ออยู่ทางนี้มันซื้อบ่ได้หั้นนะ
โอ้
มันซื้อบ่ได้ก็สิ
เสีย
เฮาสิกินกินหยังแหน่ซั่นน่ะกินปลากิน
ตีแป้งนะว่าไอ้ปักสิเซอร์ไพรส์อีหยังไอ้เจนสิเซอร์ไพรส์อีหยังเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นเว้าเพิ่นเพิ่นซิม
อาหาร เป็ด
บ่
แม่ นี่แม่ วันเกิดไอ้เซนไอ้เซนสิเซอร์ไพรส์อีหยัง
อ๋อ อยู่สวนเจ้าพุ่น
จักเซอร์ไพรส์อีหยังบ่จักนำเขาแต่แต่วันเกิดแท้ๆปลุกไปใส่บาตรมันก็ยังบ่ลุกแม่วะ สิมาเซอร์ไพรส์อีหยังอยู่นี่แม่วะ
ม่วงนะ
แม่ก็ไปซื้อติข้อยสิโอนเงินไปให้ห้าร้อย
อ๋อ
ซื้อมามันเสียเงินเสียคำหยังแพงเงินไปซื้อกินเจ้าของหั่น
และ
อ๋อก็อยากให้แหละเนาะ
มีมีมีไฟผักบ่มีไฟผัก
แล้ว เขาก็สิเสียใจแล้วบ่เฮ็ดบ่จัดให้ ก็น้อยใจหั้นแหละ
แล้ว
โอ้
เฮ้ย
เป็นเรื่องคิด
เออเออตัวนั้นน่ะ
เรื่องคิดคิดใช่ไหมอืม
อ๋อไปอยู่พุ่น
แม่ไปซื้อ
แต่เงินซื้อ
ไปอยู่ฝั่ง
เด้อเดี๋ยวข้อยสิโอนเงินไปให้แม่ส่งเลขบัญชีมาทางอันนะ
เงินซื้อ
ทาง LINE
อะ
ไปซื้อเค้ก ซื้อน้อยน้อยก็ได้เป็นตาได้มาเป่าหั้นนะ
บ่บ่บ่กินดอก
แคมสวน
สิไปอยู่บ่ไปโลดให้น้องแป้งไปซื้อก็ได้กับปากนะ
โอ้ อยากไปเดี๋ยวเว้ย แล้ว
ไปซื้อกับผู้ใดมันดึกแล้วบ่กินละ แกมึงจะกินอยู่บ่เค้กไอ้นู่นนี่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ไอ้เซนไอ้นู่นนี่ซื้อเค้กให้
คิดว่าไป ไปมันต้อง มีผู้สอบผู้สาวหลายคน กินนำกันมันจั่งม่วน
ฮะ ไม่กินว่าแต่มึงไม่เค้กแปลกมาบ่กินแล้ว
บ่ผู้สาวทางนั้นนะ
บ่กินบ่
คน
มาที่ว่า
<laughs>
บ่ในวงในวงหั้น
ยังบ่ปีใหม่เลยเอาวันนี้ วันนี้ปีใหม่ไอ้นุ่งนิก
เออคนละแยงซื่อๆอืม
สบายดี สวัสดีปีใหม่คือกัน
สวัสดีจ้า ไอ้นุ่งนี่อายุ มันเคยสูงดูมันเคยสูงดูกูนะไปเนาะสักหน่อย
น้องแป้ง สบายดี เอฟ ซีนะ
ลูกไปดูบนดู
คนซอกคนโสดหั้นนะเฮ้ยคือจะเออ
สบายดี
สาวอะไรได้ดิไง
ผู้ใดว่าสื่อสื่อตุ๊ก
ไอ้นุ่งนี่อายุเท่าไหร่
สื่อตุ๊กตาว
อายุสิบหก
เจ้าหกปี
เออ
เส้นเจ้าหา
โสดบ่
อาหารหรือเจ้าซี เส้นเจ้าหาหรือเจ้าซี
ประมาณสิบสี่
หกปีได้น้องนี่อยากไอ้
แบบว่าพกเพิ่นเต้นน่ะเนาะมื้อนั้น
ไอ้ไม่แค่
น้องแป้งบ่อยากบ่เค้กหั้น
ฟังเลยบอกดูเนี่ยไอ้นุ่งดิถามมาอยากเค้กดิบอก
มานี่
ข้อยข้อยต้องได้จังนี้ก่อนเด้อ
เอาบอกนะเลย
เบิ่งก่อน
เอาไอ้นุ่งดิว่าน้ำเลยนะ
บ่บ่กล้าเปิดทางนี้ดอก
กินที่บ่เค้กขนาด
อีดอดผม
คืนกินที่บ่แก้กันนุ่งเองว่าเนี่ย
เจ้าก็บ่เต้นอีกวะ
กินมาดิ <laughs> อืมบ่ไปละ ทุ่มหนึ่งละ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขสันต์วันเกิดแล้วก็แล้วแต่สิมากินมันเสียเงินเสียคำหยัง เดี๋ยวนี้หยังงานวันเกิดนุ่งนี่วันหยังมาตอนนี้
ไผ
แป้งถามงานวันเกิดนุ่งนี่วันหยัง วันที่เท่าใดเดือนใด
วันที่สิบห้า เดือนอันนั้นพู้นยังอีกครึ่ง
อ่า เดือนหยัง
เดือนมิถุนา
เดือนหยังเดือนมิถุนา
วันที่
ที่อะไร วันที่อะไร
วันที่อะไร
ที่สิบห้า
เดือนมิถุนา วันที่สิบห้า
วันที่สิบห้า
เออ
อืม
แม่นบ่
กินข้าวบ่
อืมกินหมากโม่
คิดมักแตงโม โอ้นั่นมักแตงโม
นั่นหาไผโทรมาสามารถเปิดพัดลมหนาวบ่หนาว
ปลูกผักขนาด ปลูกผักขายขนาด
ว่าอยู่ครับ
โทรให้ไปพุ่น
ปลูกผักอีหยังอยู่บ้านทั่วเป็นหมากแล้วบ่
หมักแตงตายเลย
แตงมันเห็นบ่
หมักทั่วหากูดกูดเข้ากูดเข้า
เหลือง บ่ เอาอันนั้นหดมันแม่
ปลูกหลายผักอยู่
เอาน้ำ ผักกระเดาหดมันมันจังขาเพียแต่น้ำผักกระเดายอดกระเดาใบกระเดาอะ
เพี้ยน่ะบ่มีปานใดแต่ว่ามันมันบ่งามมันดินบ่งามมันแหละ
บ่
ใส่ปุ๋ยหั้นแหละพืชขึ้นมาแหน่น้อยหนึ่งถั่วน่ะ
บ้าน ที่ไม่เกี่ยวนะแค่ เกี่ยวนะแม่
กินข้าวกับหยังนี่
มันใบมันจืด โอ้ยพอตัวว่าสิต้มกระดูกหมู เป็นหยังสิต้มเข่าหากว่าท่านในมีหมูมีแต่หมูสามชั้นมีสิต้มใช่หยัง
โอ้ มื้อนี้ก็จักสิกินกับหยังป่น ป่นปลา
ใบคือของแม่นี่
นั่นแหละใบแนวนั้นแหละผักกาดนั่นแหละมีมีแม่นหั้นแหละ อยู่นี่เอิ้นผักกาดดอก
เออกัดดอกอันเดียวกันนั่นละเอิ้นบ่คือกัน
อืมอันเดียวหั้นแหละ
คนไทยเขาเอิ้นกวางตุ้งคนอีสานเขาเอิ้นผักกาดดอก
เออ
ผักกาดซ้อมดอกเหลืองๆน่ะ
ดอกเหลืองๆหั้นแหละ
อืม กาดซ้อมเขาเอิ้นผักกาดซ้อม ยามหนาวมันมักขึ้นปะ
เพื่อนไปไสเหรอ
ฮะ
เส้นไปไสวะโทรมาบ่เว้า
อยู่หลังบ้าน เพิ่นโทรไปบ่นี่
อืม
เพิ่นโทรไปอยู่นำตัวบ่
ข้อยโทรไปอีกหาบ่รับ บ่รับแล้วก็โทรมา
เสี่ยวเพิ่นว่าสิแต่งงาน
หึ
เสี่ยวมันก็สิแต่งงานวันนี้เสี่ยว
บ่
ลูกสามเดือน หาเหรอ หาเอเซนเป็นลูกนี่ถามหาเอเซน
น้องแป้งบ่อยากเค้กบ่
จากตัว ไอ้นุ้ยถามหา
เออ
เอาโทรมาคือบ่เว้า
กินข้าวกับหยัง
บ่ได้กินบ่ทันได้กิน ใช้ของขวัญวันเกิด ของขวัญวันเกิดเขาอยู่ไส
ไม่ ไม่มี
ไปซื้อเค้กให้บ่มีเค้ก
เช็กหยัง
เขาไปซื้อเค้กแล้วเด้มันบ่มี
โอ้ยร้านเขา อยู่หน้าวัง
มื้อนี้ไปนาบักดอนตั้งใจไปซื้อเค้กแล้ว บ่มีซ้ำ
เน็ตสิเบิดอะ
อื
เค้กเด็ก
ม เอ้า
Happy birthday <laughs> บ่มีเค้กก็ Happy birthday to you
เออก็หั้นตั่ว
อยู่ไสน้อ
ให้แม่เลาไปซื้อเลาบ่ไป แม่เลาบอกเลา
เอฟซีเรา
เขาดาว
ใหญ่
แม่เลาบอกว่าบ่ต้องอวยพรอิหยังดอกเลาว่า เลาบ่ไปซื้อ
แต่ละปีบ่ได้จัดดอก
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิด สุขภาพแข็งแรง
มื้อวาน มื้อนี้หนาวติหนิ มื้อนี้
มื้อนี้ก็หนาวแหน่มื้อนี้ ลมบักแรงแรงมื้อหนึ่ง
เราก็นอน
เป่าเค้ก <laughs> โอ๊ย สุขภาพแข็งแรง
อ้าย
ฮะ
อ้ายหั้นโทรมาว่า สิเขาสิเฮ็ดงานนำ สิโอนเงินค่ารถมาให้
ไผ
อั่น ทีมงานที่ใช้ เขาออกมาเหมาเองหั้นนะ
อืม
แต่เลาบ่มีลูกน้อง เลาก็เฮ็ดผู้เดียว เห็นเราโทรมาอยู่เขาเบอร์แปลกเขาบ่ได้รับ ย้านแม่นเบอร์เลาหั้นน่ะ
พังไปก่อน
โควิดมีอยู่บ่อยู่
มีคือกันน่ะมั้งอาจสิบ่มี
ที่ย่างตลาดเฉยตุ๋ยอยู่บ่ได้ปิดฮอดดังฮอดดึง เฉยอยู่
ปิดเฮ็ดจั่งใดมันไปมันมีมันก็ตายไปเองมันนั่นแหละ <laughs> มันร้อนหลาย เหือแตกเหือแตนอยู่
ภูเขาลาว
บ่มีเค้กก็อวยพรทางนี้เลยเนาะ
พรุ่งนี้
อืม
อ่ะเด้อเขาสิอวยพรเด้อ
เพียง ไม่ฟัง <laughs> ไม่ขืน
ขึ้นเทิงเรือนเฮ็ดหยัง
ขืน เยอะ อุ้ยหนาววะปิดก่อนดอกพัดลมนี่
เอาเลยหนึ่งสองสาม Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิด
ฉันเกิดแล้ว
อืม วันคล้ายวันเกิด
เต็มยี่สิบสี่ปี
มื้อนี้
เอ้ยยี่สิบสามปี
เต็มเต็มเท่าไหร่มื้อนี้ เต็มซาวสี่
จะหาทนายที่ไหน
ซาวสี่บ่
สาม
ปวดอิหยังคือซาวสามตะเหิงล่ะ
สาม อ๋อโรงพยาบาลเขาบอกเนาะเช้าสามเนาะ
เต็มซาวสามมื้อนี้ บัดใน Facebook มัน ใน Facebook แจ้งยี่สิบสี่หั้นเดะซะ ยังบางปีกายยี่สิบสาม ปีนี้ยี่สิบสี่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคำหมดตกเลย
สบายดี เอฟ ซี นะ
บายดี
สวัสดี
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็วันเกิดผม ผมต้องนอนอยู่เรือน ห้ามไปไหน
บ่ทันได้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องซ้ำเนาะ เดี๋ยวสิ สวัสดีตอนพู้นแหละ วันนี้สิอวยพรนะ อวยพรวันเกิด สุขสันต์วันเกิด
คือบ่ได้ยินวะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง รักษาศีลห้า เป็นหลัก
มันคือสะดุด มันสะดุดเด่นน่ะ
บ่
เน็ต
รักษาศีลห้า
ขนาดยังไงอยู่
รักษาศีลห้ารู้จัก
มันสะดุด
ได้ยินบ่
รักษาสินหาเหรอ
อืม
มันสิได้บ่วะ น่าจะได้แล้วนะ
เป็นพ่อที่ดีของลูก เออ
ลูกลูกก็จะออกแล้ว
เดี๋ยวลูกก็ออกละ เดี๋ยวลูกก็เกิดมาแหละ เกิดแต่เหิงแหละ แต่บ่ทันออก เดี๋ยวก็ออกมา
หมอว่า ยากอยู่บ่
จักแหละ
เป็นแต่ว่าสิยากอยู่
บ่ทันได้ไปหาหมอเนาะ หมอเพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง
หมอก็เบิ่งบ่เบิ่ง
ละเอียดปานนั้น แล้วก็ อืม หลักหลักก็รักษาศีลห้าแหละเนาะ มีศีลห้าก็ถือว่าจบ ครบ
สิน
ร่ำรวยเงินทอง ให้เจองานดีดี เฮ็ดงานก็ให้มีแต่คนรัก ตั้งใจเฮ็ด ให้การงานเจริญรุ่งเรือง
อย่าดื้อ
แม้นสิอยู่ไกลก็
สาธุ
อยู่ไกลก็ความซื่อสัตย์มาเป็นหลัก ไว้ใจเชื่อใจ
จ้า จ้า
โอเคเด้อ พอแล้ว
เอ๊ะ
พอแล้วส่ำนี้ ศีลห้าน่ะเป็นหลักเนาะ บ่มีเค้กเป่าให้ ตั้งใจไปซื้อแหละ แต่ว่ามัน มันบ่มี
พยายาม จะพยายามทำให้ได้
ตั้งใจไปซื้อแล้วมัน บ่มีเนาะ ว่าสิถ่ายอยู่ดอกตอนนั้น
ชื่อมา ชื่อมาแต่สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เขาก็ร้องเพลง
สิเป่า
เขาก็เป่าเอง
เฮ้ย
<laughs> บ่มีของขวัญให้
บ่คือตอนเราอยู่เนาะ
ของขวัญก็คือลูกหั้นแหละ เดี๋ยวลูกก็ออก
ลูกสาวเราเนี่ย ลูกสาวก็สิเกิด
อืม เดี๋ยวลูกสาวก็เกิด
ประมาณหัวปี อ่า ลูกสาวก็เกิด เกิดหัวปีเลยตั่ว
เกิดประมาณกลาง กลางเดือน
กลางเดือน งานหลังนี่ คืองานเลาหลายแรงพ่อใหญ่ ก็ยังบ่รู้อยู่ว่ามันได้ค่าแรงวันละเท่าใด
บ่มีหยังหลาย
จักจะเว้า
เอ้า
เราก็เป็นเขินกันคือจั่งบ่ได้คุยกันเป็นชาติเนาะ บ่ได้คุยกัน ส่ำมื้อสองมื้อนี่ส่ำเป็นเขินดิ
เอาของขวัญ ของขวัญวันเกิดนี่
อิหยังอะ
ของแตงโม
ของขวัญเราก็เด้ในโทร แล้วเราจะตั้งหลักใหม่ เอาใหม่นะปีหน้า
เว้าอิหยังนะบางอย่างนี่สิเลิกบุหรี่
ปีหน้าเนี่ย เราต้องเก็บเงินนะ เกิด จะจักสิแพมเพิสจักสิ นม
อวยพรทำนี้แหล้วพี่น้อง
ไป บ๊ายบาย
คือว่าวันเกิดก็บ่มีหยังให้เนาะ มีแต่คำอวยพรแค่นี้แหละ
วันเกิดก็ไม่ได้จัดหรอก เพิ่นบ่ให้ชุมนุม
อืม ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย
บาย
บ่มีหยัง